สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบเก้า ห้าสิบ พูดถึงความตายและทรัพย์สมบัติเป็นคำเตือนเกี่ยวกับเงินทองแม้เมื่อเห็นคนชั่วสบายเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์ต่างๆเขาอยู่ไม่นานเงินทองไม่ใช่สิ่งเลวร้ายนะครับแต่การวางใจในเงินทองอย่างเดียวให้เงินทองนั้นยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้านั้นน่าสงสารร่ำรวยได้มีเงินทองได้แต่ขอให้รักษาทางของพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นหนึ่งในชีวิตมากกว่าเงินทองการรักเงินทองเป็นมูลเหตุแห่งความชั่วทั้งมวลให้เราห่างไกลการรักเงินความโลภทำให้เราห่างไกลจากความเชื่อมากขึ้นและในบทที่ห้าสิบความรักพระเจ้าให้เราปฏิบัติตามพระองค์ติดสนิทกับพระเจ้าทุกวันที่กรรมไม่ได้ช่วยอะไรให้เราเป็นคนที่ชอบธรรมเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าได้กระทำเพื่อเราแล้วเพราะฉะนั้นเราจึงทำสิ่งต่างๆไม่ใช่เพื่อเอาใจพระเจ้าแต่เราทำสิ่งต่างๆเพราะเรารักพระเจ้านั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ